สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้นะคะจะมาทำแบบว่าเป็นอาจจะออกแนวซีเรียสแล้วก็เศร้าๆนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากเราจะมา ส่งอีเมล ไปหาที่โรงเรียนนะคะ ที่มหาลัยนะคะ ว่าเราจะขอหยุดการเป็นนักศึกษานะคะ เพราะว่าไปต่อไม่ไหว เนื่องด้วยสาเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ก็ วันนี้ได้ตัดสินใจดีแล้วแล้วเลือกดีแล้วนะคะ ก็ วันนี้จะมาส่งอีเมลไป ที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเข้าเมลก่อน จะกดส่งแล้วนะ เขียนเสร็จแล้ว เขียนสั้นๆนะคะ ไม่ไม่ยาว ก็แค่บอกว่าสวัสดีฉันชื่อนี้นามสกุลนี้ ฉันเอาเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนด้วย เพราะทุกอย่างที่นี่ ดำรงการด้วยเลขที่บัตรประชาชน ว้าย ส่งแล้วเรียบร้อย หลังจากส่งแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเรื่องไปส่งที่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ซี เอส เอ็น นะคะ โอเค support ได้รับแล้ว You don't forget the email อะไร We har tagit emot โอเค บอกรอ โอเคค่ะ เขาได้รับเรียบร้อยแล้ว แต่เขาคงยังไม่ได้ดำเนินการนะ แค่รับไว้เฉย แล้วก็อีกหนึ่งองค์กรหนึ่งที่เราจะต้องแจ้งนะคะ ก็คือตอนแรกอันนี้เราแจ้งมหาลัยไปแล้ว อีกหนึ่งองค์กรก็คือ ซี เอส เอ็น นะคะ ซี เอส เอ็น นี่คือเป็นอ่า เหมือนเขาช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่องการเศรษฐกิจการเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ไปกู้เงินจาก ซี เอส เอ็น มานะคะ เพื่อเอามาเรียนนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าจ่ายค่าเล่าเรียนนะคะ กู้เนี่ยหมายถึงกู้เอามาใช้นะคะ ให้แบบว่าอ่าอยู่รอดๆไปในรายเดือนของเรานะคะ แล้วก็ซื้อหนังสืออะไรเงี้ยก็อยู่ในเงิน ซี เอส เอ็น นะคะเขาก็จะมีเงินที่ช่วยเหลือนักเรียนบวกเงินกู้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็เอาสองอย่างเลยนะคะ <sighs> รู้สึกใจหายนะคะ แต่ก็เรามีภารกิจที่แบบว่าต้องทำอะนะ เรามีภาระอันใหญ่หลวงที่รอเราอยู่นะคะ เพราะว่าสามีได้โอนบ้านหลังนี้ไว้ให้เราแล้ว แล้วคราวนี้มันมียังจ่ายไม่หมดอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าเราอยากจะจ่ายให้มันหมดไปเลยแนวนั้นนะคะ ก็เอาละสู้ๆทุกคน ทุกคนต้องมีย่อมมีหนทางการเดินเป็นของตัวเองนะคะ ต่อจากนี้ไปก็แค่ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็คือไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น ไปมีความสุขกับท่านสวของเราทั้งหลาย คือท่านผู้สูงวัยนะคะ <laughs> ก็เราก็ชอบที่จะคุยกับท่าน ชอบที่จะช่วยเหลือท่านในชีวิตประจำวันของท่านนะคะ ก็งานนี้น่าจะเหมาะสมสำหรับตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะดูแบบเศร้าๆแซดๆนิดนึงนะคะว่าตอนแรกตอนที่เราทำเงี้ยเรามี energy มากและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราสมัครเรียนนะคะ สมัครได้ทั้งสองครั้งเลยนะคะ สมัครครั้งแรกก็ได้ แล้วก็เรียนแล้วคราวนี้หัวดันไปฟาดกับน้ำแข็งมันก็เลยไม่สามารถเรียนต่อได้นะคะ เนื่องจากเขาเรียกว่าอะไรสมองได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ ก็เลยอ่านหนังสือไม่ได้ อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องหัวเลยป่วยหนักมาก วันนั้นเป็นวันแรกนะคะ ที่โรงเรียนเปิด แล้วคราวนี้หัวดันฟาดกับพื้นน้ำแข็งนะคะ ก็สลบไป ห้า นาทีได้โดยประมาณนะคะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเพราะว่าเรานอนอยู่บนน้ำแข็งมันก็เลยโชคดีค่ะที่ฟื้น โอ้ก็นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบการณ์การเรียนรู้เนาะของทุกคนมันต่างกัน ความรู้สึกต่างกัน และรอบนี้ก็คือแบบว่าเออโอเคมี energy นะคะ ก็อยากจะสมัครอีกรอบหนึ่งก็เลยสมัครสมัครได้ก็ดีใจนะคะ ก็คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะเรียนนะคะ แต่ที่ไหนได้เราไม่ได้พร้อมที่จะเรียนจริงๆ เราอยากหาเงินเราอยากใช้ชีวิต เราก็เลยว่าเออเราเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันกับการเรียนนะคะ แล้วเราก็มีครอบครัวเรามีลูกอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าเออมันเราไม่ได้ดูแลลูกอย่างดีพอประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยว่าเออก็บางอย่างเราต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองเนาะ และเราก็คิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วแนวนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต่างคนก็ต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ว่าชีวิตมันเกิดมาครั้งเดียวจริงๆ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscriber ทั้งหลายนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อาจจะเศร้าๆแซดๆนิดหนึ่งจ้ะ โอเค ขอบคุณมากๆจ้า ไปละ